สวัสดีครับ วันนี้ วันจันทร์ หลังจากแปลงร่างมาแล้ว แปลงร่างจากชุดนักเรียนเป็นชุดอยู่บ้าน เนื่องจากว่าเพื่อนๆในห้องป่วยจาก 18 คนวันนี้มาเพียงแค่ 10 คนเองครับ อั่งเปาก็อยู่ทำกิจกรรม แล้วก็กลับบ้านครับ เนื่องจากเพื่อนๆในห้องไม่สบาย อั่งเปากลัว ติดไข้ติดหวัด และกลัวเป็นโรค RSV ก็เลยทำกิจกรรมแล้วค่อยกลับบ้านครับ นี่ครับ ตอนนี้พี่อั่งเปากำลังทำอะไรอยู่ครับ
ลูกชิ้น
ขายเลยนะครับ
ลูกชิ้น
ไม้ละเท่าไหร่
15 บาท
อะไรนะ
ค่ะ
5 บาท เอาพริกด้วยครับ เดี๋ยวมันไหม้ครับ
มัน
นี่ครับ ตอนนี้เล่นอยู่ข้างบ้านครับ นี่ครับ ข้างบ้านเขาก็คือบ้านยายงนั่นเอง
ไม่
นี่ครับรถซิ่งเขาครับ อยู่ใต้ต้นตะขบต้นนี้ครับ เดี๋ยวจะให้ดูวิวนะครับ เพื่อนครับ โอ้โห นี่ครับเขากำลังเป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นอยู่ครับ เพื่อนๆนะคะโอ้ตอนกลับมาจากโรงเรียนเขาก็ถามอยู่ทำไมเอาเขากลับไปจังเลย ซึ่งเด็กตัวแค่นี้ยังไม่รู้เรื่องอะไรครับ แต่กลัวท่านเป็นหวัดครับ เนื่องจากว่าท่านมีโรคประจำตัวเป็นโรคอะดีนอยด์อยู่ ถ้าป่วยอาการหนักครับ เนื่องจากคุณหมอห้ามป่วยห้ามไข้ ห้ามทาแป้งนี่ครับโอ้ลูกชิ้นปิ้งน่ากินจังเลย
ได้หลายอันแล้วนะ
เอาเหรอ
ฉันพลิกแล้วนะ
อ๋อกลับด้านกลับด้าน โอ้โหเนี่ยหิวข้าวไหมครับ
ได้แล้ว ไม่ครับ
ไม่ครับ โอ้โห
ฉันทำอยู่
โอ้ หน้าตา เธอยังมีความสุขครับ โอ้โหเดี๋ยวให้ดูหลายๆมุมครับ นี่ครับ ชิ้นปิ้งพี่เปาครับ
มีสองอันแต่มีหนึ่งอันแล้ว
อ๋อ
หมดแล้วไหมอ่ะ
เออหมดแล้ว
ไม่หมดแล้ว
อ่ะ
ปิ้งอยู่
เอาปิ้งอยู่ปิ้งอยู่ปิ้งอยู่ กลับด้านด้วยสิเดี๋ยวมันไหม้กลับด้านกลับด้านทำไมลูกชิ้นแต่ละไม้ไม่เท่ากันครับ
นี่ โดนไปแล้ว ตาย ตายมันจะไม่ กลับมันจะไม่
อ๋อจะไหม้หอมไหมลองดมซิหอมไหมโอ้โห
แล้ว ไปเอาไม้มาอีกอยากได้ไปอีกฉันขายให้หมดเลย
จะขายให้หมดเลยเหรอ
เป็นเรื่องที่ดัง
จะขายลูกชิ้นอยู่บอกเลย
ขายลูกชิ้นอยู่แม่
เดี๋ยวไปหาไม้มาให้ครับ
หาไม้มา
โอเค นะครับ แล้วครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะไปหาไม้มาให้ท่านกันครับโอ้ดูทรงผมไคโลครับสุดยอดเลยครับ
แล้วก็ฉันเสียบเข้าไป
นี่ครับลูกชิ้น อ๋อปิ้งลูกชิ้นอยู่ครับ
เป็นชิ้น
นี่
อันนี้มันยังไม่สุกเท่าไหร่นะอันเนี้ย
อ๋อยังไม่สุกเหรอ
ทั้งหมดก็ยังไม่สุกเท่าไหร่
อ๋อโอเค
น้องพริกอีกยังไม่สุก
เดี๋ยวไปหาไม้เสียบลูกชิ้นมาก่อนนะครับเอาไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับฝากกดติดตามช่องอะไรครับ เอาพูดสิครับ
BABY อั่งเปากด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็เลือกทั้งหมดเรื่องคลิปนี้แล้วก็ บายบาย
สวัสดีครับ